หนูทองบาทเนาะนี่เขาห้องเนาะหนูทองบาทเนาะ โอ้บักดึกเลยสุดยอด นะ มาลุ้นกันมื้อนี้ มาลุ้น ว่าสิเซิก ที่ได้จักโตเนาะใส่กับมื้อนี้ มายาม มายามมาลุ้นมา ลุ้นนำกัน จะลุ้นใจจักโต เอา ลุ้นนำกัน เนาะ ไก่สิฮอดแล้ว เมื่อย เอามาลุ้นนำกันมาลุ้นนำกัน ใส่ไว้นี่สามลัง นึกว่า สิมีรุ่นยังไง อากลากหนูใหญ่เนาะเห็นแล้วหนึ่งตัว ใส่สามลัง เนาะ นี่ โอ้ใส่ใหญ่ ลึกเลย
ได้หนึ่งตัวสองตัว
อ่าสองตัวเนาะ นี่เนาะ โอ้ตัวบักใหญ่
เออ
<laughs> โอ้ยคักแล้ว
คักหลายคักหลาย
สองตัวนี่
อัน
อาจจะเป็นสามเนาะตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆ
อืม
เอา มารุ่นอีกเนาะ อีกบอล บอลหนึงก็อยู่นี่เนาะ ใส่ไว้ ห้าหกหลัง ว่า สิเป็นจังได โอ้ อายบักดึกหนูทองวาดอีกแล้วพี่น้อง หนูทองวาดอีกแล้ว ใส่ไป เนาะนี่ หนึ่งบัก เนาะ นี่อีกตัวหนึ่งเนาะโอ้ ใส่กำลังใหญ่เลย เกือบโลนึงเนาะตัวนี้เนาะ เกือบหอดโลเนาะ สุดยอด หนูทองบาทเนาะนี่เขาห้องเนาะหนูทองบาทเนาะ โอ้บักดึกเลยสุดยอด หนึ่ง หนึ่งบักแหม
ยังยัง
สองบัก ตัวหนึ่งอยู่เทิงเนาะตัวนั้นโบราณ